เห็นไหมมีอะไรแปลกๆให้เราดูอีกแล้วทุกคน นี่จะเป็นหนึ่งอย่างที่แนะนำของที่นี่นะคะ คือกำลังอินมากกับยี่ห้อนี้หาแม่กับพ่อกับลูกก่อนหาย และอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะมาลอง สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสทุกคนตอนนี้หญิงกลับมาที่ Costco อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คลิปนี้ทุกคนจะมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรดีที่หญิงต้องมาซื้อซ้ำๆกันนะคะ วันนี้ทุกคนคือหลังจากที่เขาเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะแล้วหญิงมีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เปิดใจทุกสิ่งอย่างทุกคนแต่ตอนนี้ค่ะ มีของหลายอย่างที่เราลองใช้แล้วเราติดใจแล้วเรากลับมาซื้อซ้ำพาเพื่อนๆมาดูพร้อมกันว่าอะไรดีต้องซื้อซ้ำค่ะที่ Costco ฝรั่งเศส ที่นี่เขาปิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มทุกคน มาเดินสบายๆวันนี้ก็วันพุธคนไม่เยอะอากาศ 10 องศา ดีโล่งเดินสบายค่ะ นี่ไงทุกคนเขามีโปรโมชั่นที่นี่ เราตั้งใจจะมาดูราคาไก่อกไก่ที่นี่นะคะ เพราะว่าที่อื่นอกไก่เขาขึ้นราคาไปหมดแล้ว แต่ที่นี่เราไม่เคยสังเกตเห็นจริงจัง อกไก่ที่นี่ 7 ยูโรต่อกิโล แพ็คหนึ่งก็ 2 กิโลกว่า 3 กิโล ซื้อได้นะพูดถึงเพราะว่าดู ขาวสะอาดดีด้วย เดี๋ยวรอบหน้าหญิงจะลองมาใช้บริการไก่ที่นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ของชิมมีให้ตลอด อันนี้กินอะไรลูก
เบอร์ชื่อครับ มีเรนไตร
ชอบเลยเหรอ
นี่ไงแบบนี้น่ะ มันหอม
นี่จะเป็นหนึ่งอย่างที่แนะนำของที่นี่นะคะหญิงลองกินแล้วทุกคนอร่อยมาก คือปกติเราก็ลองกินมาหลายยี่ห้อนะ แล้วแบบเขาทำดีทีเดียวอ่ะ อร่อยเลยทีเดียวอ่ะ กินแล้วแบบว่าเด็กชอบเด็กติดใจค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากกินนะ อยู่ใกล้ๆ Costco แนะนำค่ะ อันนี้อร่อยดีค่ะ แล้วเขาขายไม่แพงด้วยขาย 10 ยูโรแหละทุกคน กล่องหนึ่งก็มี 36 ชิ้นอะตอนนี้เรายังอยู่ในฤดูหนาวทุกคน แต่ว่าเขาก็เริ่มเอาของฤดูร้อนมาขายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเตาบาร์บีคิวชาคุชิ แบบจริงจังมากอะ เขาเปลี่ยนตลอดเลยนะ มากี่ทีกี่ทีก็ไม่ซ้ำกันเลยนะ marketing แบบว่าดีมากต้องให้ทุกคน ไม่มีเบื่อ อันนี้เป็นหมู3ชั้นทุกคนกิโลละ7 ยูโรนะ มีให้เลือกทั้งแบบว่าหั่นมาแล้ว แล้วก็เป็นแผ่นแบบว่า ถ้าเราอยากเอาไปทำหมูกรอบทำแผ่นใหญ่ๆตรงนี้ พ่อชอบมาซื้อตรงนี้แล้วแบบ เนื้อเขาบาง เวลาเอาไปอบมันกรอบฟูดีมากเลย แล้วก็มีพนักงานทำกำลังทำงานอยู่ข้างใน อันนี้เป็นแบบว่าเนื้อซี่โครงทุกคนคือมีทุกอย่างอ่ะ มีตั้งแต่แพ็คเล็กไม่ใช่ มีตั้งแต่แพ็คใหญ่มากกับแพ็คใหญ่น้อย คือมีแต่แพ็คใหญ่ๆ แต่ว่าดูสะอาดแล้วก็ดูคุณภาพมากทุกคน นี่เป็น3ชั้น พ่อต้องหาดูหนังสวยๆ เพราะว่าพ่อ ตอนนี้เชี่ยวชาญในเรื่องการทำหมูกรอบทุกคนอร่อยมากเวอร์ จากที่เราลองผิดลองถูกมา หลายสิบครั้งทุกคน อีกนิดเดียวจะเปิด pre-order แล้วเนี่ยทำหมูกรอบของพ่อเนี่ย อ๋อนี่ยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นที่แบบว่าจุดไฟทุกคนปกติจะเป็นก้อนจุดไฟเป็นเชื้อเพลิงนี่จะเป็นก้อนสดทุกคน อารมณ์เหมือนเอาฟางมามัดมัดบ้านเราเลยทุกคน ดอกไม้พันดอกไม้ต่างๆ ปุ๋ยทุกคน มาแล้วค่ะ เรายังอยู่ในนะฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้อยู่ในฤดูหนาวอยู่ แต่ขอมีความเตรียมแบบเตรียมพร้อมแน่นๆอ่ะ นี่ทุกคน ข้าวไทยค่ะ ข้าวหอมมะลิไทย หญิงกินตอนนี้คือกำลังอินมากกับยี่ห้อนี้ แล้วก็ดีบอกต่อ หุงไว้แล้วแบบไป ข้าวไทยตัวนี้ทุกคน 10 กิโลนะคะ เขาก็ขายประมาณ 20 ยูโรทุกคน คือดีตรงที่เราหุงแล้วเราคิดถึงบ้านเลยอะ มีความหอมแล้วก็ข้ามคืนไว้แล้วไม่แข็งทุกคน กินแล้วเป็นเม็ดสวยค่ะ แนะนำนะคะ อันนี้ยังไม่เคยเห็นน่ะ เขาบอกว่า ครีแบมบูเป็น ข้าวไม้ไผ่คืออะไรหญิงไม่แน่ใจ ใครลองชิมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหญิงได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงแนะนำไหม อยากลองเหมือนกันนะ แต่ว่าเราขอไปหาข้อมูลแป๊บเราไม่รู้จักกัน ข้าวดำก็มีทุกคน ข้าวดำๆก็มีค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เคยลองกิน เห็นไหมมีหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้จักที่เราไม่เคยเห็น แล้วเราก็ค่อยๆลองไปเรื่อยๆ ส่วนทางนี้จะเป็นข้าวตาฉัตรนะคะ ทุกคน ตอนแรกหญิงคิดว่าเป็นของไทย คือจริงๆก็เป็นของกัมพูชาเหมือนกันทุกคน ข้าวที่กัมพูชาก็ออกมาขายที่ฝรั่งเศสเยอะแล้ว ราคาเขาจะขายถูกกว่าข้าวไทยนะทุกคน ก็เลยได้รับความนิยมแล้วก็กินได้นะหญิงว่า โอ้ยนี่สวย ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เห็นไหมมีอะไรแปลกๆให้เราดูอีกแล้วทุกคน เป็นเหล้าค่ะ เป็นขวดเหล้า อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ ดูไปพร้อมกันค่ะทุกคน น่าจะซื้อเหมือนประมาณว่า100 ยูโร 110 ยูโร แบบอารมณ์แบบคนมีตู้โชว์เก็บเป็นคอลเลกชันอะไรเงี้ย ขอดู list แป๊บนึงคือว่าเราแบบว่าจะซื้อของแล้วก็ลืมไงบางที มีข้าวได้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูต่อไปอะไรดีที่ Costco คือในโซนตู้แช่แข็งตัวนี้ CP ก็มาเยอะทุกคน เราก็ต้องมาดูก่อนว่า อะไรอร่อยอะไรไม่อร่อย อันนี้ตรงนี้ก็เห็นแต่เขารีวิวนะ แต่ว่ายังไม่เคยกินเองใช้เองค่ะ เหมือนไหม เหมือนไหม น่ารักมากทุกคน เห็นตอนแรกกำลังจะหยิบกินแล้วค่ะ เงยขึ้นไปดูป้าย อ๋อ ฟองแช่ตัวในอ่างอาบน้ำนะทุกคน โยนลงไปแล้วก็จะกลายเป็นฟอง แล้วเราก็แบบว่านอนแช่ฟองนุ่มๆ พระเอกของเราทุกคนวันนี้ที่ตั้งใจมาที่นี่มาซ้ำทุกคน คอลลาเจนตัวนี้นะคะ หญิงกินวันละ1ช้อนแล้วดีมากเลย 12 ยูโรทุกคน กระปุกหนึ่งกินได้ประมาณ 15 วันแหละ เพราะหญิงกินกัน2คน ปกติกระปุกหนึ่งกินคนเดียวอ่ะ เดือนหนึ่งทุกคน แต่นี้แบบดีมาก แล้วก็กินแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตเราการออกกำลังกายของเรา คือเวลาเราออกกำลังกายแล้วด้วยตอนที่เราอายุมากขึ้นน่ะทุกคนเราก็ต้องมีการดูแลร่างกายให้ดีๆมากตอนนี้พอเรารู้ว่า อายุมากขึ้นคอลลาเจนหรือว่าข้อต่อของเราเนี่ยก็จะเสื่อมตามกาลเวลาทุกคนการที่เราบำรุงเขาการที่เราดูแลเขาดีๆก็จะทำให้ลดอาการบาดเจ็บของเราในการออกกำลังกายค่ะ เราออกกำลังกายด้วยเราก็ต้องดูแลสุขภาพไปด้วยคู่กันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะมาลองอันนี้คือยังไม่เคยลองนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเปิดใจแล้วว่าสินค้าที่ Costco นี้มีคุณภาพแล้วก็ ราคาแบบไม่ได้ต่างจากข้างนอกเลยเราก็เลยจะลอง Whey isolate ตัวนี้ไปลองดูนะคะ2กิโล2คนก็อยู่ได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวหญิงจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดียังไงทุกคน โอ้ล้ำไปอีกทุกคนอันนี้เป็นสกูตเตอร์ electric ทุกคน 1,200 แหละ ขับได้จริงนะเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ 1,200 ทุกคนขับขี่ตามท้องถนนนะชาร์จได้สกูตเตอร์ธรรมดาหลบไปก่อนจ้า เดินวนไปวนมาเราอยู่ในนี้เกือบชั่วโมงแล้วทุกคนมันแบบว่าเขาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนตลอดแล้วมีอะไรให้แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากทุกคน เขาทำได้ดี marketing เขาดีมากเวอร์อะเดินแล้วแบบว่าเดินเดินวนอีกเดินได้ซ้ำอีกแล้วแบบพอเดินไปก็เจออะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาแม่ก่อนหาแม่กับพ่อก่อนหาแม่กับพ่อกับลูกก่อนหาย เห็นไหมเราวนกลับมาก็เจอ วนกลับมาก็เจออีกแล้ว ซูชิน่ากินมาก15 ยูโรนะคะกล่องหนึ่งก็หน้าตาดีสดใหม่
เรา goûter canapé.
เราก็ ไม่ใช่เราลองค่ะเราไม่ได้ลองชิมค่ะเราลองนั่งค่ะ เราก็จะลากันไปด้วยจากตรงนี้มุมสบายๆใน Costco นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะใช่ไหมคะ บ๊ายบายแล้วก็มีคนซื้อจริงๆนะ มีคนซื้อจริงๆนะไอ้ตัวหมีตัวนั้นอะ